อ่างก่อน พุ้นครับ เห็นบ่ครับ ลงมา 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 ตัวใหญ่ๆ ลงมา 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 เอาปลาซิวครับพี่น้อง <laughs> น้ำมันฮั่วลงสาครับ ฝนตกแฮงครับ ผมมาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับผม บ่มีหยังเอาครับ <laughs> เอาใส่เกิบครับพี่น้อง บ่มีหยังโต่งเอาครับ <laughs> โอ้ย พอได้หมกอยู่ครับ มา มา ลงมา ลงมา <laughs> เอาเกิบบูทนี่แหละครับ โต่งเอา <laughs> โอ้ย แม่เฒ่าแฮงอยากกินหมกปลาซิวอยู่ครับ <laughs> เอาใส่เกิบบูทไปเอาแม่เฒ่ากิน โอ้ย อย่าให้บาปเด้อยายเอ้ย สิล้างดีๆ อยู่ดอก <laughs> เอ้า มีแต่ตัวใหญ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกมา บ้านไฮ่บ้านนาก็มีอยู่มีกินจังซี่ล่ะครับ กินไปตามวิถีชีวิตบ้านนาครับ ลงมา ลงมา โอ้ย ทำติดเป็นเข้าตา เฮ้ย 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 ไปไส ไปไส <laughs> ลงเร็วแท้ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ครับ เฮ้ย เฮ้ย โต่งเอาครับ เอาเกิบโต่งเอา หม่องนี้ครับ หม่องนี้ครับ หม่องนี้ อุ้ย หม่องนี้เป็นจุ่มเลยครับ <laughs> อยู่เป็นจุ่มเลยครับ อยู่เป็นจุ่มเลยครับ หม่องนี้ ลงมา ลงมา เดี๋ยว เอาเข้าไปดีๆ ครับ <laughs> เดี๋ยวมันบ่เข้า นี่ นี่ครับ โอ้ ได้การ ได้การ สิไปไสเดี๋ยวนี้ห้วย เอ้ย ฮึบ โอ้ หมุนหญ้า หมกใส่ผักอีตูหลายๆครับพี่น้องโอ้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  มามามาลงมาลงมา ตรงนี้หลายครับ พี่น้อง <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆครับมองนี้ครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาลงมาลงมา ลงมาลงมา โอ้ย เอาปลาซิวครับ <laughs> โอ้ย เอาปลาซิวน้ำไหลลงสาครับ อุ้ยเยี่ยมหมด <laughs> บ่มีหยังตรงเอาครับ <laughs> เอาเกือบบูดตรงเอาครับผม <laughs> เดี๋ยว อู้มีตัวใหญ่ครับผม โอ้ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเด้ครับ นี่ เอาไปมกสู้ไม่เท่ากินครับ <laughs> เอ้ยยายเอ๋ ใส่เกือบบวชนี่ละใส่ละขางนึง <laughs> ผมเปลี่ยนขางแล้วครับ ขางนี่นี่น้ำมันไหลออกได้ครับขางนั้นมันบ่ขาดน้ำมันไหลออกบ่ได้ครับ ลงมาลงมา ลงมา ขึ้นไปใส่ ปลาซิวอยู่สานี่มีแต่ตัวใหญ่เด้ครับ เทน้ำออกก่อนมาทันแตก วิธีการเทน้ำออกครับ บ่ให้ปลาเขาออกครับ อ๋อ โอ้ย หลุดไปซ้ำตัวหนึ่ง เฮ้ย ลงมาหมดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาปลาซิวแล้ว จังอุดไว้ครับ จังปิดไว้ อุ้ย อึ๊บ ได้การ เฮ้ย โอ้ ปลามัดก็มีตัวนี้ไหม ปลามัดครับตัวนี้ เฮ้ย อ๋อ เปิดไป เปิดไป เฮ้ย นั่น ได้หลายแล้วครับ โอ้ มันเป็นหูหนูหูบักใหญ่ครับ เอา ได้หลายแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปร่วมกันกับตัวนั้นครับ เอาไปเทออกร่วมกันครับ ว่าสิได้หลายปานใดครับ มาเอาออกเบิ่งกันครับ ว่าสิได้หลายปานใดครับ วิธีการก็คือ นี่ครับ อุ้ย วิธีการก็คือจังซี่ครับผม อุ้ย เอาใส่ตรงเสือปั้นเด็กน้อย นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เรียกว่านี่ อุ้ย นี่ บักหลายเลยครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งเนี่ย โอ้ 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 โอ้ย อุ้ย อุ้ย เบิ่งนะครับ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย เอื้อ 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 อ่างก่อน คุณครับ เห็นบ่ครับ มา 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 นี่ครับผม โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง <laughs> พุ่นครับ โอ้ย ถ้าซื้อเพิ่นก็ 50 บาทพุ่นละครับนี่ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ครับ อิ่มแล้วครับนี่ กินสองคนอิ่มแล้วครับนี่ <laughs> แม่เหรียญได้กินหมกปลาซิวแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ แต่ก่อนผมก็เอาตุ่มมาใส่ไปให้ ไปหมกสู่กินครับ โอ้ ยังเหลือ <laughs> เอ้า นี่ครับ <laughs> อันนี้ปลาอีดครับ ปลาอีด ปลาอีด บ่แม่นปลามัดเด้อครับ ปลามัดก็อีกตัวอย่างหนึ่ง ปลามัดจะตัวสวยๆ นี่ครับ เอา <laughs> มาย่างเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ ได้ของกินนำครับ นี่ฝนตกแฮงครับ เมื่อคืนตอนยามมื้อเช้าครับผม <laughs> เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนครับ เอาบักจกมานะ ผมขึ้นไปเอาบักจกมาปิดน้ำครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ เยี่ยมครับ ปลาซิวผม เอาปลาซิวแล้วก็ใส่คือเก่าซั่นตั๊ว เกือบบูด เกือบบูดนี่